สวัสดีค่ะ วันนี้ Chob Share Channel นะคะ ก็จะเป็นอยู่วิทยา EP 2 นะคะ เราจะพาไปทัวร์ Boss on Tour แน่เราจะไปดูซิว่าในบอสคนนี้นะคะเขาเป็นอย่างไรบ้างนะ โดยเราจะพาไปเที่ยวกับบอสอยู่วิทยาความจริงแล้วเนี่ย ดิฉันว่าเขาน่าจะนามสกุลอยู่ลอนดอนมากกว่านะคะ อ่ะอย่างไรก็ดีก่อนที่เราจะพาไปทัวร์เนี่ยนะคะ ว่าในบอสเนี่ยเขาไปเที่ยวไหนมาบ้างนะเพราะว่าดิฉันก็เป็นบล็อกเกอร์เพจท่องเที่ยวนะ ที่หันมาทำเรื่องนี้ก็เห็นว่าเอ๊ะมันก็เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะคะเนี่ยอ่ะเพราะว่าในบอสก็ชอบท่องเที่ยวนะ อ่ะทีนี้ลองมาดูกันนะคะว่าลำดับเหตุการณ์ก่อนเพื่อเราจะได้เข้าใจถึงเรื่องต่างๆมากขึ้นนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นข่าวอยู่ใช่ไหมคะ เป็นข่าวว่าเป็นไงคะ ไม่ฟ้อง <laughs> นะคะ เป็นข่าวว่าอัยการไม่ฟ้องคนรวยนะคะอ่ะเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 3 กันยานะคะ 2012 ดิฉันขออนุญาตใช้เป็นคศนะคะ ในบอสเนี่ยเขาขับรถเฟอร์รารี่ รถของคนจนนะคะรถเฟอร์รารี่เนี่ยเรียกว่า คนไม่มีกระตังนะคะ คนไม่มีกระตังถึงจะซื้อได้นะ ไปชนดาบตรีวิเชียร กลั่นประเสริฐนะคะ ถึงแก่ความตายแล้วก็ขับ กลับไปบ้านเขานะคะตำรวจก็ไปตามหาตามไอ้รอยน้ำมันนะคะ ก็ไปถึงบ้านเขานั่นแหละนะเชื่อไหมว่าเขาอยู่ถนนสุขุมวิทนะคะ ปรากฏว่าเขาขับจากซอยหนึ่ง ชน ดาบตรีวิเชียรเนี่ยนะคะ แล้วก็พาร่างเรื่อยๆไปสองซอย โอ้โห โหดร้ายมากเลยนะคะ เรียกว่างานนี้โหดร้ายเหลือหลายนะ ทีนี้หลังจากตรงนั้นแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น เสร็จแล้ววันที่มีช่วงที่มีการทำพิธี พ่อของเขาเนี่ยก็ไปงานนะคะไปงานที่บำเพ็ญกุศลของดาบตรีวิเชียรคนนี้ แล้วก็บอกว่าโอเคนะ จะช่วยเหลืองานศพอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วก็ อีกวันหนึ่งนะคะนายบอสกับแม่ก็ไปทำความคารวะศพนะคะ แล้วก็เรื่องจบลงตรงนี้จบลงแบบ ไม่ได้จบจริงนะคะ ตกลงกันจ่ายค่าทำขวัญไป3 ล้านนะ ยังไปต่อเขาอีกให้เหลือ2 ล้านนะ ยังไงเอ๊ะเศรษฐียังไงนะเนี่ยกระทิงแดงเนี่ย ทำไมต้องไปต่อเขาเขาขอ3 ล้านจะให้เขา2 ล้านเนี่ยนะคะอ่ะ ทีนี้ เรื่องตรงนี้เนี่ยเชื่อไหมคะว่าเรื่องของนายบอสคนนี้เนี่ยเหตุเกิดเมื่อปี 2012 ใช่ไหมคะ ที่ที่ฉันบอกมากันยา 2012 แต่ว่า มันเกิดการประวิง นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในบอสก็เลื่อนนัดนะเหตุผลที่เลื่อนนัดก็คือบอกว่าอยู่อังกฤษบ้าง ป่วยบ้าง อยู่สิงคโปร์บ้าง มาไทยไม่ได้บ้าง หรือมาแล้วก็ป่วยบ้าง แล้วก็ตำรวจก็เชื่อเนาะ ในที่สุดก็ยังไม่มีการออกเรียกว่าไม่มีการจับกุมนะ มามีการจับกุมหลังจากที่มีการเลื่อนนัดมาแล้ว เป็น7ครั้งพอครั้งที่8ไม่มา ทำไมฮะครั้งที่8เนี่ยเป็นคศ2017นะคุณ และจะบอกให้ว่าเรื่องของนายบอสคนนี้มันตลกมากเลยเหตุเกิดเมื่อ2012มาถูกหมายจับโดยศาลอนุมัติให้มีออกหมายจับนายบอสเนี่ย2ข้อหาที่ยังไม่หมดอายุก่อนหน้านั้นนะแมงหมดอายุไปแล้วจับไม่ได้คือ และลักษณะแล้วเหมือนอะไรฮะเหมือนกับคงโอ้โหลีลอนะ อะไรกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะยื้อกันไปยื้อกันมาจนกระทั่ง ไอ้หลายคดีนะแต่ปรากฏว่ามันหมดอายุไปซะก่อนก็เหลือมา ออกหมายจับ นะคะ2ข้อหาในปี 2017 เป็นผลให้ตรงนั้นน่ะนะคะเป็นผลให้ตรงนั้นน่ะ ก็มีการออกหมายจับแล้วก็ไปนู่นเลยนะคะมีเรื่องมีราวไปถึงว่าออกหมายจับไปต่างประเทศด้วยแต่สรุปก็คือ ก็รู้อยู่ว่าในบอสเขาอยู่อังกฤษแต่ก็จับไม่ได้นะ ทั้งตำรวจต่างประเทศและก็ตำรวจไทยไร้ฝีมือไม่สามารถจับนายบอสได้นะคะ เราก็รู้กันนะคะว่านายบอสคนนี้เนี่ยเป็นคนชอบเรื่องรถมากเลยนะคะแล้วรถที่เขาเป็นที่นิยมของเขาก็คือรถเฟอร์รารี่นี่นะคะซึ่งเขาก็เวลามาอยู่ในเมืองไทยหรืออยู่ในต่างประเทศที่อังกฤษก็ตามเนี่ยเขาก็จะมีการนัดสังสรรค์กับเพื่อนๆนะคะก็เรียกว่าใครมีรถอะไรก็นำมาโชว์กันนำมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีปาร์ตี้อยู่เรื่อยๆ ในจำนวนปาร์ตี้ที่เขามีเนี่ยนะคะเราก็ไปพบว่ามีอยู่ปาร์ตี้หนึ่งซึ่งมี flag นะคะหรือว่ามีธงของ Red Bull Racing นะคะซึ่งตรงนี้เราก็จะต้องเข้าใจนะคะว่า Red Bull Racing เนี้ยเป็นเหมือนกับบริษัทนะคะที่ทำเกี่ยวกับ การแข่งรถนะของ Red Bull นะคะซึ่งตรงนี้บ้านนี้สถานที่นี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าอยู่ที่ไหนนะคะแต่ว่าเขาไปสังสรรค์กันนั่นแหละค่ะ นอกจากนั้นเราก็ยังพบว่าเขาก็ทำการสังสรรค์นะคะเป็นคนที่ชอบสังสรรค์ปาร์ตี้นะคะเหตุการณ์ตรงนี้ก็คือก่อนที่จะชนดาบตีนั้นนะคะก็เรียกว่าพบปะเพื่อนฝูงก็สังสรรค์กันอยู่ตลอดเวลาอาจจะเป็นลักษณะกิจกรรมอย่างหนึ่งนะคะของพวกลูกคนรวยนะคะช่วงเดือนมีนาคม 2009 นะคะนายบอสคนนี้ก็ไปเที่ยวปายกับเพื่อนๆนะคะเราก็มาส่องดูนะคะว่าที่เขาไปปายนั้นน่ะมีเขาได้ลงรูปอะไรไว้แล้วบ้างนะคะก็มีเพื่อนไปด้วยกันคงจะหลายคนแล้วก็ไปอยู่ที่เหมือนกับบ้านหรือว่ารีสอร์ทนะคะแล้วก็เอาไปเที่ยวกันก็คงตามภาษา เด็กรุ่นหนุ่มนะคะเพราะว่าตรงนี้ก็คือตั้งแต่ปี 2009 นะคะซึ่งตอนนั้นเขาก็น่าจะอายุ 19-20 ปีนะคะอันนี้ก็เอารูปมาให้ดูว่าที่เขาไปเที่ยวมานะคะมันเป็นอย่างไรบ้างนะ ในวันที่ 12 มีนา 2012 นะคะนายบอสและก็ครอบครัวก็ไปพักผ่อนที่ฮ่องกงนะคะก็ไปได้รูปเขาไปใน บาร์นะคะเป็นไนท์คลับชื่อว่าดากอนนะคะก็ไปเจอภาพมาก็เอามาให้ดูนะคะว่าคนรวยเนี่ยเขาไปเที่ยวที่ไหนแล้วก็เขาไปกินอะไรนะคะมีภาพอาหารมาให้ด้วยเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะคะซึ่งตรงนี้คือก่อนที่เขาจะขับรถชนถูกไหมคะเพราะว่าเขาขับรถชนในกันยานะ 2012 ช่วงวันที่ 9 เมษายน 2012 นะคะนายบอสคนนี้ก็ไปร่วมการแข่งขันรถนะคะไปชมนะคะ เรียกว่า Formula One Racing นะคะที่ซีแปงมาเลเซียนะคะสนามที่ซีแปงมาเลเซียซึ่ง Red Bull เนี่ยก็ส่งรถเข้าแข่งขันด้วยนะคะ2คันนะมีนักขับ2คนเขาก็ไปแล้วก็มีภาพของการไปในงานกับภาพของการปาร์ตี้นะคะก็ตามมาอันนี้ ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะปี 2013 นะคะเราก็พบว่าในบอสเนี่ยอยู่กับครอบครัวนะคะไปดูBritish Formula One ที่ประเทศอังกฤษนะคะอยู่กับคุณแม่นะคะหนังสือพิมพ์ก็เอามาลง ในขณะเดียวกันในเดือนกรกฎาคมปี 2013 นี้นะคะนายบอสแล้วก็พ่อแม่แล้วก็มี girlfriend นะคะก็คือแฟนนะคะไปกินอาหารที่ Waterside Inn Restaurant ที่ลอนดอนเหมือนกันนะคะจากตรงนี้ก็เห็นนะคะว่าในปี 2013 นั้นก็คือหลังจากที่เขาขับรถชนดาบตรีวิเชียรแล้วนะคะแต่นายบอสและครอบครัวก็ดูยังอยู่อย่างมีความสุขดีนะคะ ปี 2014 นะคะนายบอสคนนี้แล้วก็ครอบครัวนะคะก็ไปเที่ยวที่หลวงพระบางนะคะในเดือนมกราคมนะคะต่อมาในเดือนเมษายนก็ไปร่วมชมการแข่งขัน ฟอร์มูล่าวันอีกนะคะที่ซีแปงที่มาเลเซียอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันที่ 4 เมษายนนะก็มีภาพมาในปี 2014 อีกเช่นกันนะคะในเดือนธันวาคมก็มีภาพของนายบอสสังสรรค์กับเพื่อนๆนะคะอันนี้ก็ลงมาในเฟซของเพื่อนหรืออะไรเนี่ยนะคะแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งภาพหนึ่งซึ่งอยู่ที่บาร์ที่มักกะสันนะคะแต่ว่าไม่ได้ลงไว้อันนี้หนังสือพิมพ์เอามาลงนะคะ จากภาพตรงนี้นะคะเราก็จะเห็นนะคะว่าที่นายบอสไม่ไปพบตำรวจนะคะไม่ไปพบตำรวจเลยในช่วงที่หลังจากชนดาบตรีวิเชียรแล้วเนี่ยแต่จริงๆแล้วเขาก็ยังอยู่ในเมืองไทยนะคะเรียกว่าไปกลับไปกลับแล้วก็ไม่ได้มีตำรวจจะไปทำอะไรเขานะคะตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียว มาถึงปี 2015 นะคะกุมภาพันธ์เนี่ยนายบอสก็ไปเที่ยวญี่ปุ่นอีกแล้วนะคะก็คือเรียกว่าไม่ได้ว่างไม่ได้เว้นนะคะช่วงปี 2015 นะคะเดือนกรกฎาคมนี้นายบอสก็อยู่ที่อังกฤษนะคะเพราะว่ามีคนลงโพสต์รูปของเขานะคะใน เฟซบุ๊กนะคะว่า <coughs> เขาเนี่ยอยู่กับรถเฟอร์รารี่ของเขานะคะสำหรับในเดือนสิงหาคมนะคะก็ไปเที่ยวกับครอบครัวนะคะเป็นครอบครัวไปเที่ยวกันที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะก็มีทั้งครอบครัวยกมาหมดเลยเนี่ยนะคะ อันนี้เราก็จะเห็นนะคะว่าเวลาที่เป็นคนมีเงินเนี่ยนะคะเหมือนกับทำอะไรก็ได้นะคะแม้ว่าตัวเองจะ ทำผิด ขับรถชนคนตายแต่ก็ยังสามารถจะไปไหนมาไหนได้ถ้าตัวเองมีเงินนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนปี 2016 นะคะนายบอสคนนี้พร้อมกับมารดานะคะก็ยังไปดูฟอร์มูล่าวันแกรนด์พริกที่อาบูดาบีนะคะแล้วก็ในเดือน ธันวา 2016 ก็ยังมีการจัดปาร์ตี้สังสรรค์นะคริสต์มาสนะคะที่ลอนดอนนะคะ เรียกว่าชีวิตสุขสบายแล้วก็ปกติมากเลยนะคะจะไปไหนก็ได้สำหรับคนที่ขับรถฆ่าคนตายมาแล้วเนี่ยนะคะในปี 2017 นะคะตั้งแต่มกราคมนะคะก็มีหนังสือพิมพ์ลงข่าวเกี่ยวกับนายบอสเนี่ยนะคะโดยสารด้วยเครื่องบินส่วนตัวนะคะในประเทศอังกฤษนะคะพอมาถึงมีนาก็ไปชมการแข่งขันนะคะไป ดูการแข่งขันการแข่งรถอีกนะคะพอมาถึงเดือนเมษายนนะคะก็มีคนไปส่องเขานะคะที่อพาร์ตเมนต์หรือว่าที่อยู่ของเขาในอังกฤษนะคะก็ยังได้รูปเข้ามาทีนี้เรามาดูนะคะว่าในเดือนเมษายนเนี่ยนะคะปี 2017 เนี่ยนะทางการไทยเนี่ยนะคะเพิ่งมาออกหมายจับนะคะนายบอสคนนี้หลังจากที่ผ่านมาแล้ว 5 ปี ดังนั้นพอออกหมายจับแล้วเนี่ยนายบอสก็หนีออกนอกประเทศนะคะโดยข่าวของต่างประเทศเขาก็ลงบอกว่า นายบอสเนี่ยหนีออกนอกประเทศนะคะแล้วก็ไปที่ประเทศสิงคโปร์ไปพักอยู่ 2 วันนะโดยเครื่องบินส่วนตัวนะคะการที่เขาหนีออกไปเนี่ยใช้เครื่องบินของกระทิงแดงนั่นแหละเรดบูลนั่นแหละนะคะ แล้วก็ออกไปหลังจากนั้นก็ไม่ทราบว่าจุดหมายปลายทางจะไปที่ไหนนะคะ ซึ่งตรงนี้เราจะเห็นว่าเมื่อเดือนเมษายนพอออกมาแล้วเนี่ยทางการไทยก็จะติดต่อกับตำรวจสากลถูกไหมคะเพราะฉะนั้นลักษณะแล้วเหมือนในบอสเนี่ยก็คือไม่อยากจะกลับไปที่อังกฤษหรอกเพราะว่าอังกฤษเนี่ยก็คือก็ต้องรู้อยู่ใช่ไหมขนาดหนังสือพิมพ์ยังรู้เลยทำไมตำรวจจะไม่รู้นะคะหลังจากที่ในบอสหนีออกจากประเทศไทยนะคะเพราะว่าทางการไทยออกหมายจับแล้วนะคะเราก็พบว่าข่าวของในบอสเนี่ยลดน้อยลงนะคะเพื่อนฝูงซึ่งเคยนำมาลงไว้ใน Facebook บ้างใน Instagram บ้างอะไรพวกนี้ก็ลงเรื่องราวเกี่ยวกับในบอสน้อยลงอันนี้ก็คือไม่ต้องการให้ตำรวจรู้เบาะแสอย่างนั้นนะคะ แต่จะว่าเป็นจริงแล้วดิฉันก็ว่าในบอสก็คงมีชีวิตที่เป็นปกตินั่นแหละไม่ได้หนีหัวซุกหัวซุนอะไรหรอกนะคะเพราะว่าเขาก็ยังมีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายนะคะมีที่อยู่ที่อังกฤษนะคะไปไหนมาไหนได้นะคะแล้วก็โดยสารโดยใช้เครื่องบินส่วนตัวนะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าเครื่องบินส่วนตัวของเศรษฐีเนี่ยนะคะ เป็นยังไงนะคะอันนี้ก็เป็นเครื่องบินเจ็ตนะแต่ว่าเท่าที่ศึกษาเท่าที่ค้นคว้าดูเนี่ยก็กลายเป็นว่าเขามีหลายลำนะมีเครื่องบินกระทิงแดงเนี่ยหลายลำนะหรือเรดบูลเนี่ยนะคะ หลายลำเดี๋ยวฉันก็ไม่ทราบว่าเขาใช้เครื่องไหนยังไงนะคะแต่ว่าก็ไปหาจากเน็ตมาก็พบว่า มีเครื่องบินอันเนี้ยอยู่หลายลำทีเดียว อาจจะเป็นเครื่องบินของบริษัทที่มันจอยกับคนออสเตรียนนะคะเพราะว่า Red Bull นี้เป็นของครอบครัวนี้นะคะพ่อของนายบอสกับคนออสเตรียนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นจอยกัน แต่ก็เรียกว่าได้ใช้แหละ ตอนนี้ก็ไปหามาก็มีพวกของ interior นะคะภายในนะอันนี้ก็เอามาให้ดูเป็นอย่างสีน้ำเงินเนี่ยนะคะว่า interior ของเครื่องเป็นยังไง แต่อันสุดท้ายเนี่ยคือที่แม่เขานั่งประจำนะคะอันนี้ไปหามาได้เลยว่าแม่เนี่ยเขานั่งประจำเลยคือเครื่องแบบนี้นะคะ มีรูปลักษณ์สวยแบบนี้แหละค่ะ ไม่แน่ใจนะคะว่าเครื่องบินของครอบครัวนี้เป็นเครื่องบินรุ่นอะไรนะคะ บริษัทอะไรแต่ว่าได้เคยทำเกี่ยวกับเครื่องบินที่รัฐบาลไทยจะซื้อนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องบิน Gulfstream G500 นะคะสำหรับ VIP นะคะ ซึ่งเรียกว่าลงทุนหลายล้านทีเดียว เพราะฉะนั้นก็ลองไปดูได้นะคะถ้าสนใจ จากตรงนี้นะคะเราก็จะเห็นนะคะว่าการใช้ชีวิตของคนรวยกับคนจนเนี่ยมันต่างกันนะคะ ค่าของเงินก็แตกต่างกันเห็นไหมคะ คนคนหนึ่งซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวเสียชีวิตไปก็ครอบครัวก็ได้มาแค่ 3 ล้านบาทนะคะ ซึ่งที่จริงแล้วถ้าเขามีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีก เขาก็สามารถจะทำงานหาเงินแล้วก็เลี้ยงดูครอบครัวได้ดีกว่านี้นะคะ คนเราอะ แต่ตรงนี้ก็คือเขาหมดโอกาสนะคะ ในขณะที่คนซึ่งทำความผิดขับรถชนคนอื่นตาย แต่ก็ไม่ได้รับผิดชอบอะไร ก็จ่ายไปแค่ 3 ล้านแล้วก็ทิ้งไป ตัวเองก็ไปมีชีวิตที่สุขสบายเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วในที่สุดก็มาถึงตรงที่ปีนี้ก็มีการบอกว่ายกฟ้องไม่ฟ้องนะคะซึ่งมันทำให้สังคมเนี่ย สั่นคลอนแล้วก็ดูแคลนนะคะสื่อฝรั่งบอกว่าอะไรรู้ไหมคะ money talks ก็คืออะไร money talks criminal walks ก็คือเงินสามารถทำให้ ฆาตกรหนีไปได้นะคะหรือผู้กระทำความผิดลอยนวลนะก็คือเป็นอย่างนั้นเอานะคะวันนี้เราก็พาไปเที่ยวดูชีวิตของนายบอสหลังจากที่ขับรถชนคนเสียชีวิตไปแล้วเขาก็ยังคงอยู่ดีมีสุขนะคะ ถึงตอนนี้ก็ด้วยเช่นกันนะ เพราะว่า ไม่ฟ้องไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าจะไปเที่ยวเนี่ยนะคะ มันจะต้องมีเงินนะ หรือว่าจะมีชีวิตอยู่อย่างดีเนี่ยทำท่าเหมือนมันจะต้องมีเงินนะคะ นอกจากจะมีเงินแล้วยังจะต้องมีเส้นมีสายอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชะตาชีวิตของเราแต่ละคนจะเป็นอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครอยากจะมาต่อต้าน หรือไม่สนับสนุนสินค้ากระทิงแดงก็ว่ากันไปนะคะ เหตุการณ์ครั้งนี้คงจะต้องทำให้สังคมจับตามองนะคะพวกที่มีอำนาจทั้งหลายต่อไปนะคะว่าจะใช้อำนาจเหล่านั้นมาทำให้คนซึ่งไม่มีหนทางสู้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe Chob Share นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะ